Nuchimaru
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้ว ตอนนี้นุชกำลังอยู่ที่สนามบินเดลีค่ะ ครั้งนี้จะพามาดูนะคะ สถานที่ที่เป็นมรดกโลกหรือว่า UNESCO ของทางอินเดีย ซึ่งแบบมีหลากหลายมากๆเลยนะคะทุกคน ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมนุชจองนะคะ ในส่วนของตัวแพ็กเกจทัวร์ต่างๆเนี่ยผ่านทาง KKDAY แล้วก็พร้อมจะมีไกด์ที่จะพาเรานำเที่ยวแบบตลอดทั้ง 3 วันเลยด้วยกันนะคะสำหรับไกด์ในครั้งนี้เป็นไกด์ภาษาญี่ปุ่น เพราะว่าหนูรู้สึกว่า หนู น่าจะได้ภาษาญี่ปุ่นมากกว่าภาษาอังกฤษ แล้วก็แฟนก็เป็นคนญี่ปุ่นด้วย ก็คือน่าจะเข้าใจในเรื่องของภาษาได้ง่ายกว่า ใช้ไกด์ภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวอินเดียกันนะคะ มาดูกันว่าที่อินเดียเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ จะบอกว่าเป็นครั้งแรกในการที่จะแบบมาอินเดียก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบแอบกังวลอยู่บ้างค่ะ แต่ก็ ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่แล้วก็เที่ยวให้สนุกกันไปเลยดีกว่านะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันเนาะ ตอนนี้กำลัง นั่งรอไกด์อยู่เนาะ เพราะว่าจริงๆนุชมาถึงสนามบินเนี่ยประมาณตี 3ของที่นี่ ไกด์อ่ะจะมารับอีกทีคือประมาณ6โมงเช้า ก็คือเรารอไกด์อยู่ที่นี่ประมาณ3ชั่วโมงนั่นเอง แล้วก็ตอนนี้ประมาณตี 5กว่าแล้ว ตี 5กับ6โมงแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปหาไกด์ของเราในวันนี้ค่ะ
หลังจากเจอไกด์เราก็รีบเดินทางออกจากสนามบินกันเลยนะคะ ในการเดินทางครั้งนี้เราก็จะเดินทางไปกัน 4 คนค่ะ ก็คือมีไกด์แล้วก็พร้อมคนขับให้เราด้วย ตอนนี้กำลังจะไปสถานที่มรดกโลกแห่งแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นที่ไหนกันค่ะ
ホテルの建物ですね。
อืม
一番高いホテルですね。
เออ
1日はだいたい200ドルから300ドルで。
เอ๊
はい。
ระหว่างทางก็มาเจอโรงแรมชื่อดังของเมืองเดลีค่ะทุกคน ไกด์บอกเราว่าโรงแรมนี้ค่อนข้างแพงมากๆ ซึ่งถ้าตกคืนหนึ่งก็จะอยู่ที่ 200-300 ดอลลาร์เลยค่ะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหมื่นกว่าบาทเลย ซึ่งเป็นโรงแรมขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็คือจะอยู่ตรงกลางใจเมืองของเมืองเดลีเลยค่ะ
คนตอนนี้เรามาถึงที่แรกแล้วนะคะ เรามากับไกด์ของเราจะอยู่ฝั่งนี้ ให้ดูด้านหลังของนั่นก็คือเป็นสถานที่ที่เป็นมรดกโลกนั่นเองนะคะทุกคน
あ、もう見える。
ชื่อ ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่าคือตูมีนา เดี๋ยวไป search อีกทีแล้วก็อาจจะใส่ซับไว้ให้ข้างล่างแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันเนาะ เราเข้ามาแบบเช้ามากๆนะคะ ไกด์แนะนำบอกว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาตอนเช้าอ่ะ คือคนจะไม่เยอะแล้วคือเป็นช่วงที่แบบว่าคนอินเดียเขายังไม่ได้ออกมาแบบเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยออกมาเร็วหน่อยตอนนี้เรามาถึงประมาณ6 โมงกว่าเนาะ
うん。
เออ นั่นแหละ เร็วมากค่ะ นี้เราเข้ามาตรงที่ กูรุมีนาแล้วนะคะ จะบอกว่าคนไม่มีเลยทุกคนมีแค่เรา 3 คน ที่เดินเข้ามา
クトゥミナク
คืออุ๊ย
あれね。お、
ถ่ายของเครื่องบิน
ตอนนี้เรามาเจอหอคอยที่เป็นมรดกโลกแล้วนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหอคอยด้านในนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในจะเป็นยังไงกันค่ะทุกคน
ねかわいいな。
พอเข้ามาด้านในก็สวยงามมากๆเลยค่ะ สมกับที่เป็นมรดกโลกจริงๆ กรุตูบมีนาต้องบอกว่าเป็นหอคอยที่มีความสูงถึง 73 เมตรเลยด้วยกันนะคะ ซึ่งครูตูฟมีนาเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงนิวเดลี และได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีพ.ศ. 2536 นั่นเองค่ะ
右はこの、
お、
王様のお墓です。
あえー、
อ๋อ
キング。
ตรงนี้ก็จะเป็นที่บรรจุพระบรมศพของกษัตริย์ในสมัยก่อนนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้เลยค่ะ ไกด์บอกว่าหีบที่บรรจุที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าเป็นหีบบรรจุพระบรมศพของศาสนาอิสลามในสมัยก่อนนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านบนถ้าทุกคนสังเกตเห็นก็คือรูปแบบต่างๆที่แกะสลักบนฝาผนัง จะเป็นการแกะสลักสัญลักษณ์ของศาสนาฮินดู อิสลาม แล้วก็คริสต์ค่ะ
หลังจากที่เราเข้าไปดูคุตูบมีนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปอีกที่หนึ่งที่เป็นสถานที่มรดกโลกของที่นิวเดลีด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นที่ไหน ตอนนี้เรามาสถานที่ที่เป็นมรดกโลกที่สองของวันนี้นะคะ ก็คือ ฮูมายูถูก ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าแบบ จะบอกว่า มรดกโลกของที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบของอิสลามซะส่วนใหญ่นะก็แปลกเนาะเพราะว่าคนอินเดียเขานับถือศาสนาฮินดูมากกว่าแบบ 80% 90%เลยนะแต่ว่า ส่วน สถานที่ที่เป็นแบบมรดกโลกอ่ะก็คือเป็นของอิสลามมากกว่า
สำหรับสุสานฮูมายุน เป็นสุสานที่ก่อสร้างโดยใช้หินสีแดงเป็นวัสดุหลักในการก่อสร้าง เพื่อใช้เป็นที่ฝังศพของพระเจ้าฮูมายุน ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่สองของราชวงศ์โมกุลนั่นเองค่ะ สร้างขึ้นเมื่อปีคศ 1565 โดยสถาปนิกชาวเปอร์เซียชื่อ มีรัส มีซา กิยาส และอำนวยการสร้างโดยพระนางหะมิดะภานุเบกุม พระมเหสีองค์ที่หนึ่งของพระองค์นั่นเองค่ะ และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกเมื่อปีคศ 1993 และตั้งแต่นั้นมาก็ได้มีการเริ่มการบูรณะอย่างจริงจัง และยังคงดำเนินการจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ ว่าแล้วเราก็ไปเดินดูสุสานด้านในใกล้ๆแบบชัดๆกันค่ะ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน ตอนที่เรามาเนี่ยค่อนข้างเช้ามากๆ คือแทบจะไม่มีคนเลย คือมองไปด้านล่างคือไม่มีคนจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็บรรยากาศดีมากๆ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่อินเดียเกตนะคะทุกคน
左側ね、インド門ですね。
はい。
右側大統領宮殿ですね。
อ๋อ
この道の意味は昔からね、ここで、独立の日で、
うん。
独立の日のパレード。
あ、パレード。
パレード、
うーん。
テレビの見えます、皆さんは。世界遺産ね。これ一番大事道です。
ええ。うーん。なるほど。
左側、インド門に行きます。
はい。
เขาบอกว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่แบบว่าเหมือนเป็นสถานที่สำคัญของประธานาธิบดีของอินเดียใช่ไหมคะ ตรงนู้นน่ะมันก็จะเป็นโซนที่แบบว่าเป็นพาเหรดใช่ไหมคะ แล้วโซนนี้ก็คือจะเป็นโซนที่แบบว่าเขาถ่ายทอดสดแล้วก็จะเห็นประชาชนก็จะเห็นเป็นการออกทีวีตรงบริเวณสถานที่ตรงนี้ที่เขากำลังสร้าง
อันนี้ก็คือภาพจำลองที่ทางไกด์ได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นะคะ ตรงนี้ตรงกลางก็จะเห็นเป็นถนน แล้วก็จะมีพาเหรดผ่านมานะคะ แล้วก็ผู้คนก็จะอยู่รอบข้างเพื่อดูพาเหรดต่างๆนั่นเองค่ะ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่อินเดียเกตกันนะคะ ซึ่งอินเดียเกตเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของอินเดียเลยค่ะ อินเดียเกตถือเป็นอนุสรณ์สำคัญของอินเดียที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงทหารอินเดีย 70,000 นายที่เสียชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่ 1 มีความสูงถึง 42 เมตรด้วยกันค่ะ โดยบนประตูมีการสลักนามเจ้าหน้าที่และทหารอีก
3,300 นาย แต่ลักษณะของประตูอินเดียนั้นสร้างขึ้นตามแบบของประตูชัย โดยเลียนแบบประตูชัยคอนสแตนตินในโรมนั่นเองค่ะ โดยรอบๆประตูอินเดียยังเป็นที่ตั้งของหลุมฝังศพของทหารนิรนาม และปัจจุบันถือเป็นอนุสรณ์สถานสงครามที่ใหญ่ที่สุดในอินเดียอีกด้วยค่ะ
はい。
右側大統領の
すごいな。はい。あれ、あんま大統領が住んでる。
はい。大統領は住んでいます。
แวบขึ้นมานั่งรถเรียบร้อยค่ะทุกคนกำลังจะไปสถานที่เที่ยวต่อไป แต่ก่อนที่จะออกมาเนี่ยก็ไปเจอมะละกอของอินเดียมาค่ะ ก็เลยลองซื้อมาทานดู อันนี้ต้องบอกว่าไกด์เป็นคนจัดการให้เรานะคะ ซึ่งไกด์ใจดีมากๆ แต่ต้องบอกว่านุชลองชิมไปแล้วนะชิ้นหนึ่งก็ อร่อยนะรสชาติโอเคเลย แต่ว่านุชไม่ค่อยชอบ texture เขาเท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างเละกว่าที่ไทยนะคะ แต่ว่าพอทานรวมๆไปแล้วก็หวานอร่อยอยู่นะทุกคน ถ้าใครไปอินเดียก็อย่าลืมลองทานนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบว่าเป็น season ของมะละกอของที่อินเดีย ซึ่งจะแบบว่าจะมีผลผลิตเยอะมากๆในช่วงนี้ค่ะ
นี้ไกด์กำลังพาเรามากินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า มื้อเช้า มื้อแรกที่อินเดียวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ นี่เป็นอาหารเช้าของเรานะคะ ที่ทางไกด์พาเรามา ก็คือจะเป็นออมเล็ตนะคะ แล้วก็มีขนมปังด้วย ก็จะประมาณนี้เมนู เดี๋ยวเขาไปกินก่อนนะทุกคน
バター、バター。
พอทานข้าวเสร็จเรียบร้อยก็เดินออกมาตรงถนนเจอน้องลิงค่ะทุกคน น้องน่ารักมากดูสินั่งแบบเรียบร้อยมากๆ แล้วก็คือตัวนี้คือตัวใหญ่มากทุกคนดูสิ คือแบบกำลังกินอิ่มหนำสำราญเลยค่ะ
あ、終わり。
กินข้าวเสร็จแล้วกำลังจะไปที่อื่นกันต่อ ต่อไปเราจะไปไหนกันนะ ลืมละ
皆様ね、
จะไปวัด
あ、
お寺の前、
ไปวัด
はい。
ให้
外からね、写真撮ってだけね。
はい。
ไอ
宗教の寺の。
はい。
ให้
OK ね。
ให้
オッケー。
宗教の寺の前に、お茶は、チャイ、チャイ。
あ、チャイ。
美味しいですね、美味しい。
あ、チャイ、チャイ。
チャイ、チャイ。
そう。
สำหรับสถานที่ต่อไปจะพาทุกคนไปดูวัดในศาสนาซิกกันค่ะ ซึ่งจุดเด่นของวัดนี้นะคะ จะสร้างด้วยหินอ่อนทั้งหลัง ทั้งปูพื้น ซุ้มประตู ผนังวิหาร โดยซุ้มประตูจะตกแต่งด้วยศิลปะที่เรียกว่าอินเล ตามผนังและตามอาคารที่มีสีทอง มีการนำทองคำจริงๆมาหุ้มไว้นะคะ และด้านล่างวิหารมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ หรือสระน้ำมรกตไว้สำหรับชำระล้างบาป และก็เป็นสิริมงคลก่อนที่จะเข้าวัดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาลองกินชาอินเดียกันค่ะทุกคนว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้าง ไกด์ก็พาเรามากินชาใกล้ๆนี้เลยเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมากๆ นี่ชาที่เราก็ได้มาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการผสมน้ำตาลแล้วก็นมเข้าไปนะคะ
อร่อย
うん。
มันหวานอ่ะ มันหวานแล้วก็มันแบบว่า
うん。
หอม
เขาว่ากันว่าคนอินเดียถ้าเกิดว่ากินชาแล้วไม่หวานเนี่ยคือไม่อร่อยเลยนะคะ อีกที่หนึ่งที่ไม่อยากให้พลาดเวลาไปเที่ยวนิวเดลีก็คือต้องมาถ่ายรูปตรงหน้าทำเนียบประธานาธิบดีของอินเดียค่ะทุกคน ต้องบอกว่ากว้างขวางและก็ใหญ่มากๆค่ะ และด้านหน้าทางเข้าก็มีทหารรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดมากๆนะคะ ถ้าใครไปนิวเดลีก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปตรงโซนนี้ได้นะคะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เรดโฟนะคะ ซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งที่เป็น ยูเนสโกนะทุกคนแล้วแบบสวยมากๆ แล้วเราจะนั่งรถคันนี้ไป
え、乗れるの？
แล้วแต่
OK ですか？
โอเคเดあ、大丈夫
?OK です。なんで？
だって、
え、だってこっちとんじゃないの？
あ、あ、
本当に広いですね。
お
雰囲気はね。
はい。
ねえ。
すみません。これからね、
はい。
歩いてきます。
はい。
ตอนนี้เราอยู่ที่เรดโฟนะคะทุกคนหรือว่าป้อมแดงที่อยู่ตรงใจกลางเมืองของกรุงนิวเดลีนั่นเอง ซึ่งแบบสวยมากๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในด้วยนะ เดี๋ยวตอนนี้คือไกด์เขาไปจัดการในเรื่องของตั๋วให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวจะ เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนดูกันอีกครั้งนะคะ
ป้อมแดง หรือที่ชาวอินเดียเรียกว่าราคิลา เป็นป้อมปราการ โดยป้อมปราการแห่งนี้ใช้เป็นที่ประทับของจักรพรรดิที่ 7 แห่งราชวงศ์โมกุล และยังเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงแห่งใหม่ในรัชสมัยของสมเด็จพระจักรพรรดิชาชาฮัน ที่มีชื่อว่าชาชาฮานนาบาน ซึ่งเป็นเมืองแห่งที่ 7 ที่ก่อตั้งภายในบริเวณเขตเดลี และป้อมแดงตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำยมุนา ซึ่งเป็นที่มาของน้ำภายในคูเมือง โดยรอบกำแพงเมืองของป้อม บริเวณกำแพงเมืองทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะติดกับป้อมที่เก่ากว่า มีชื่อว่าป้อมชาลิมคร ซึ่งสร้างในรัชสมัยของสุลต่านอิสลามชาสุรี ในปีค.ศ. 1546 โดยการก่อสร้างป้อมแดงนั้นใช้เวลาตั้งแต่ปีค.ศ. 1638 จนเสร็จสิ้นเมื่อค.ศ. 1648 และต่อมาได้มีการปรับปรุงและต่อเติมครั้งใหญ่ในรัชสมัยของสมเด็จพระจักรพรรดิออรังเซฟ และในปัจจุบันป้อมแดงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกในปีค.ศ. 2007
ทำยังไงให้สวยอยู่แบบเนี้ยตลแบบยังเหมือนเดิมเลยอะไม่รู้
うん。
ว่าเมื่อก่อนมันสวยขนาดไหนแต่ตอนเนี้ยก็คือยังเห็นว่ามันยังสวยมากๆเลย
ね。
ใช่ไหมทุกคนเห็นภาพแล้วแบบ นุชยังรู้สึกว่าแบบ อ๋อไม่รู้ว่าภาพเมื่อก่อนมันเป็นยังไงแต่ภาพที่เรามาเห็นตรงหน้าคือมันสวยมากๆอะค่ะไม่รู้ว่าเขาแบบยังคงความรักษายังคง อนุรักษ์ไว้แบบได้สวยงามขนาดนี้ได้ยังไงอะ เออ
หลังจากที่ชมความสวยงามภายในป้อมเสร็จเรียบร้อยก็ต้องรีบกลับกันค่ะ เพราะว่าเราจะต้องเดินทางไปต่างที่อีกนะคะ ต่างที่ที่ว่านี่คือเราจะไปทัชมาฮาลนั่นเองค่ะ ซึ่งจะอยู่ที่เมืองอักรา เราจะเดินทางจากเดลีไปถึงอักราประมาณ 5 ชั่วโมงเลยด้วยกันค่ะทุกคน ซึ่งเป็นการนั่งรถยาวนานมากๆ
สำหรับจบทริปในนิวเดลีวันนี้แล้วนะคะทุกคนก็คือทั้งหมดที่เราไป3ที่ที่เป็น มรดกโลกจริงๆนะคะแล้วก็มีไปที่อื่นที่เป็นวัดวาอารามต่างๆเนาะซึ่งที่เดลีเนี่ยมีสถานที่ที่สำคัญแล้วก็แบบสวยงามเยอะมากก็เดี๋ยวคลิปนี้ EP นี้ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ คลิปต่อไปเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ทัชมาฮาลกันค่ะทุกคน ถ้ายังไงก็อย่าลืมพลาดกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้หนูด้วย แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
क्यों न होते
はい。
होटल करण पहले
カランビラス。
क्यों न होते उधर तक।
อันนี้เป็นอาหารค่ำนะคะทุกคน เรามากินกันที่โรงแรมนะ ในส่วนของอาหารค่ำเนี่ย ทาง ทัวร์เนี่ยเขาก็จัดให้นะคะ ก็คือเราไม่ต้องจ่ายค่าอาหารค่ำเลย จริงๆในทัวร์ตรงเนี้ยตัวเนี้ยค่ะ ทั้งอาหารเช้าแล้วก็อาหารค่ำเนี่ย ทางทัวร์ agent เนี่ยเขาจะแบบจัดการให้เอง แต่ว่าที่เราจะต้องจ่ายเองเลยก็คือเป็นช่วงอาหารแบบช่วงตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แบบอาหารคือ โหตอนแรกเราคิดว่าแบบนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยเลย แต่ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่าสองคนเนี่ย
Nuchimaru。